ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มาพ้อกันคือเก่าครับ จากเพจดาบรวยรถบ้านครับมื้อนี้ครับดาบรวยก็มีรถบ้านนะครับรถบ้าน100%เลยครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนาะครับเนาะเอาไปชมพร้อมๆกันครับ ครับพี่น้องรถคันนี้เนาะครับเนาะเป็นรถบ้าน1,000,000%เนาะครับเนาะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆคันนี้ครับเป็นรถ Isuzu D-Max 4 ประตู Highlander นะครับ ABS นะครับ เป็นรถ ที่ดาบรวยได้นำเสนออีกคันหนึ่งเนาะครับเนาะเพิ่งเข้ามาสดๆใหม่ๆฮ้อนๆครับ <laughs> รถบ้านนะครับมาเบิ่งหันไฟในครับ นี่ครับแผงประตูยังสวยนะครับเนาะเป็นหนัง ภายในรอบๆกันครับ ภายในสวยนะครับเนาะบ่มีแตกหัก นะครับ เครื่องเสียงนะครับ วิทยุใช้ได้ครับ ภายในสวยครับพี่น้อง เบิ่งเม็ดอาร์คครับ โอ้ เม็ดอาร์คสวยเลยครับ เต็มเลยครับ กาที่สำคัญเนาะครับเนาะรถคันนี้ดาบรวยบอกเลยว่าการันตีแล้วครับบ่เคยสนครับน็อตบ่เคยขยับครับ นะครับ ดูน็อตแก้มนะครับบอกเลยว่ารถบ่เคยขยับครับ นี่ครับน็อตใสๆสวยๆอยู่ครับ เป็นรถที่ ผู้ใดหาใช้งานก็ คือว่าใช้กันยาวๆเลยครับรถคันนี้ นะครับภายในยังสวยครับ นู่ อาเต็มเลยครับพี่น้อง บอกเลยว่ารถคันนี้ รับประกันไม่เคยชนนะครับเนาะ มาดูครับ แม็กใหม่นะครับ แม็กสวยๆนะครับ ยางดอกยางใส่อีกยาวๆครับ ชัดสีสวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งฝั่งท้ายครับ ฝั่งท้าย ฝาท้ายนะครับเด้อฝาท้ายตัวนี้เป็น ติดแคปล่ามานะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเนาะ กันลอกกันถลอกนะครับเนาะ มาเบิ่งใต้ท้องจะน้อยนึงครับ อ๋อ ใต้ท้องยังสวยครับพี่น้อง นี่ครับ โช้คใหม่นะครับโอ้ใต้ท้องยังสวยอยู่ครับ นี่ครับเม็ดอาร์คยังเต็มอยู่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ อันเดิมนะครับเนาะรถคันนี้บ่เคยสน นะครับบอกเลยรับประกันนะครับว่าบ่เคยสน มาดู ซื้อ ท้ายเดิมครับ ชูนี่ครับ เม็ดอักอยู่ครบครับพี่น้อง อักอยู่ เดิมครับรถถือว่าสวยงามอีกคันหนึ่งเนาะครับเนาะ คันนี้นะครับ โอ้ โอ้ร้อนกระบะสวยๆใสๆเลยครับ สวยงามนะครับเนาะ นะครับสวย เบิ่งฝั่งซ้ายนิดนึง ว่าเม็ดอาร์คประตูเป็นยังไงแผงเป็นไงเนาะครับเนาะ นี่ครับ สวยครับ ซีฟังนี่โอ้ สวยจิ๊บเลยครับเนาะ ครับบ่เคยสน น็อตบ่ขยับนะครับรับประกันเลยครับ เห็นว่าครับพี่น้องมันจะเหลี่ยมตาได้นึงเนาะไส้ย้อนแสง แต่ว่า เม็ดอาร์คเต็มครับ ดับไว้รับประกันให้เรียบร้อยนะครับ บ่มี อุบัติเหตุ นะครับเนาะ เดิม น็อตบ่ขยับนะครับ พี่น้องเหลี่ยมตาบ่ โอ้ อยู่เนาะครับเนาะอยู่ ครับ ไป เดิมสนิทครับซ้ายขวานะครับเนาะ หลังนะครับเดี๋ยวข้างหน้ามาได้เบิ่ง รอบคันก่อนครับ สวยๆครับ ต่อไปเฮาเบิ่งห้องเครื่องเนาะครับเนาะเบิ่งห้องเครื่องพร้อมกัน นี่ครับมาเบิ่งห้องเครื่องครับ มาเบิ่งเพจก่อนมาดูเพจก่อนอันดับแรก โอ้ เพจเดิมครับบ่เคยแกะครับพี่น้อง พลาสติกหุ้มเพจก็ยังเหลืออยู่ครับ แก้มซ้ายเดิมครับ บ่เคยถอดบ่เคยแกะครับ ฝากระโปรงเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงกาก็ติด Kevlar ด้วยครับเด้อ Kevlar กัน สีถลอกกันแมงเนาะครับเนาะ เป็น Kevlar สีเดียวกับตัวรถเลยครับ ฝากระโปรงเดิมครับพี่น้องจาก โรงงานเลยครับของแท้จากโรงงาน เดิมทุกจุดครับเม็ดอาร์ค เต็มนะครับเนาะ เหลืออยู่คือเก่า นะครับแสดงว่าเป็นความเดิมของมันนะครับ เจ้าของเดิมรักษาดีมากเนาะครับเนาะ นี่ครับมาเดิมครับ เครื่องยนต์แห้งสนิทครับพี่น้อง เครื่องยนต์แห้งสนิทหรือบอกไปครับพี่น้อง รถคันนี้นะครับเด้อ เป็นระบบเบรก ABS นะครับที่ครับเบรก ABS นะครับ ให้ความปลอดภัยที่สูงนะครับในการขับขี่นะครับเนาะ ต่อไปเขาก็ มาฟังเสียงเครื่องพร้อมๆกันครับ ปึ๊บนะครับโอ้ เสียงลมแอบปิดก่อนปิดพัดลมก่อน สตาร์ทเครื่องพร้อมกันนะครับเนาะเครื่องดีก็ชึ่งเดียวแล้วครับสิพี่น้อง เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้เครื่องเงียบเงียบดีอะไรครับ เงียบดีแท้อ่ะเปิดแอร์ครับแอร์เย็นบ่ อู้ แอร์เย็นอะไรครับพี่น้องเพิ่งเปิดเย็นเจี๊ยบเลย ครับเอาไปเบิ่งเสียง ไปฟังเสียงไปเบิ่งเครื่องเนาะครับเนาะเครื่องยนต์ เครื่องนิ่มครับพี่น้อง นิ่มอีหลี โอ้ นิ่มอีหลีครับ นิ่มอีหลีครับพี่น้อง เครื่องกำลังทำงานอยู่ครับ แอร์เย็นเนาะครับเนาะ โอ้เย็นเจี๊ยบเลย ครับแอร์เย็นครับ ครับดูพร้อมกันครับเนาะ เครื่องเงียบดีนะครับ ครับสำหรับรถคันนี้เนาะครับเนาะ ท่านใด นะครับหาสนใจหาใช้งานเนาะครับ ที่กำลังมองหารถอยู่ดาบรวย เสนอคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับเนาะ ถือว่ารถเป็นรถที่สวยงามเรารถบ่เคยชนบ่เคยอุบัติเหตุครับ ใส่ผู้ใดได้ไปใส่กันยาวนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ครับพี่น้องราคาบ่แรงนะพี่น้องเด้อราคาแบ่งปันกันไปใส่ราคาอยู่ที่ 188,000 บาท ตอนนั้นครับ 188,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดสนใจก็โทรถาม สอบถามดาบรวยได้เนาะครับเนาะตลอด 24 ชั่วโมงเบอร์โทรก็ 0926820537นะครับเด้อ 0926820537 ดาบรวยยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเนาะ มาดูรถ มาชมรถและทดลองขับจนกว่าจะพอใจเนาะครับเนาะได้ที่ข้างสนามช้างอารีนาเมืองบุรีรัมย์นะครับหรือว่าสนามฟุตบอลท่านนิวินชิดชอบนะครับเนาะบ้านผมอยู่ติดสนามฟุตบอลนี่เองเนาะครับวันนี้ก็มายืมสถานที่ข้างสนามฟุตบอลคนไทยนะครับเนาะแล้วก็ติดของโรงแรมโมดีนาด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอย่าลืมผู้ใดสนใจก็โทรมาได้นะครับเนาะสอบถามได้ตลอด24 ชั่วโมงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ